การเปิดตาที่สามรวยไหมนะ ค่ะ วันนี้เราจะมาพูดในเรื่องของจุดเปลี่ยนการเปิดตาที่สามนะ ในเรื่องความของความมั่งคั่งร่ำรวยในชีวิตนะคะค่ะ ถ้าเกิดคำว่าเปิดตาที่สามรวยไหม ยังไม่รวยค่ะ แต่คุณจะมีวิธีการในการทำให้ชีวิตของคุณมั่งคั่งร่ำรวยด้วยตัวของคุณเอง ด้วย การที่คุณมีพลังอะไรในต่างๆมากมายใช่ไหมเหมือนกับเป็นแม่เหล็กเป็นพลัง ดึงดูดใช่ไหมคุณก็จะดูด ทรัพย์สินเงินทองหรือสิ่งที่ ที่เราปรารถนาเข้ามาเราเอง เหมือนที่เขาพูดว่าธรรมะจักสรร แต่ไม่ใช่ว่าคุณจะต้องรอคุณเปิดตาที่สามได้นะทุกคุณถึงจะมีสิ่งที่คุณต้องการได้ไม่ใช่อ่ะ เพียงแค่คุณ คิด จิตของคุณก็เปลี่ยน เพราะอะไรคะ เมื่อคุณคิดต้องการที่จะพัฒนาในเรื่องของการเปิดตาที่สามนั่นคือเป็นพลังอันสูงสุดแล้ว เพราะว่าการที่คุณจะฝึกในเรื่องของการเปิดตาที่สามคุณต้องฝึกแบบ จริงใจมันต้องมาจากใจของคุณจริงๆถึงคุณจะเปิดได้ นะถ้าคุณไม่มีบุญเก่า หรือ ปาฏิหาริย์มีจริงนะค่ะ นี่คือคือสิ่งที่เป็นจริงนะคะถ้าเกิดคุณมีบุญเก่าคุณอาจจะสามารถเปิดตาที่สามได้ ง่ายขึ้นแต่ สภาวะจิตข้างในของคุณ ยังไม่พร้อมจะ รับมันก็อาจจะทำให้คุณมี ปัญหาในเรื่องของ สุขภาพจิตก็ได้ นะคือนี่คือสิ่งที่หมอภาจะคุยในคลิปต่อไปนะคะค่ะเรามาเจาะประเด็นตรงนี้ก่อนว่า ถ้าคุณรู้สึกเหมือนกับเอ่อเริ่มที่จะเปิดตาที่สามคุณความมีความนึกคิดและคุณปฏิบัติอย่างสม่ำเสมอ สิ่งนี้ก็เหมือนกับตัวของคุณได้สร้าง พลังดึงดูดให้กับตัวของคุณแล้ว และพลังตรงนี้จะไป เชื่อมสัมพันธ์หรือ ดูดเอาสิ่งต่างๆที่คุณต้องการและปรารถนา มาหาคุณ แล้วเมื่อคุณมีพลังใช้อัน มวลพลังอัน เหนียวแน่นหรือแนบแน่นแล้วนะ การเชื่อมสัมพันธ์ มันก็จะเหมือนกับง่ายดายยิ่งขึ้น นี่ค่ะ คือข้อดีของการ ฝึกและปฏิบัติในเรื่องของการเปิดตาที่สาม ทุกก้าวที่คุณเดินคุณจะรู้จุดมุ่งหมายและจุดยืนของคุณว่ามันคืออะไร ทุกก้าวที่คุณคิด ทุกความคิดของคุณ มันจะเป็นการต่อยอดในการดำเนินชีวิตของคุณได้อย่างชัดเจน นะคะ ไม่ว่าคุณจะเจอ ปัญหาหรือเผชิญกับปัญหาอะไร ทุก สภาวะ ทุกเงื่อนไข คุณสามารถที่จะ ก้าวผ่านมันไปได้ และคุณจะสร้างความมั่งคั่ง ความเหลือเฟือให้กับชีวิตของคุณ ไปตามรูปแบบและจังหวะ ที่ธรรมชาติได้กำหนด เพราะฉะนั้น หยุดลังเลสงสัย ว่าตาที่สามเปิดแล้วได้อะไร เปิดแล้วเพื่ออะไร เพื่อความสุขที่คุณจะ หาไม่ได้อีกเลย และไม่สามารถจะสัมผัสได้ ถ้าคุณยังไม่เข้าใจหลักการปฏิบัติ ในเรื่องของการเปิดตาที่สามที่แท้จริง หมอภาไม่ได้คิดว่าคุณจะต้องเปิดตาที่สามได้แล้วคุณถึงจะมีความสุข เพียงแค่จิตของคุณเริ่มสัมผัส ตาที่สามคุณก็รู้สึกถึงความแฮปปี้มีความสุขในชีวิตแล้ว เพราะฉะนั้น อย่าลงเลสงสัยเลยค่ะ ความลังเลสงสัยเป็นการ ถดถอยในการที่คุณจะก้าว แทนที่คุณจะก้าวหนึ่งสองสาม คุณก็ยังย่ำอยู่กับที่ไม่พอ คุณยังถอยมาข้างหลังอีก แล้วเมื่อไหร่คุณจะเจอสิ่งหรือความสุขหรือความมั่งคั่งร่ำรวยในชีวิตที่แท้จริง จงก้าวแต่ละก้าว อย่างมั่นคงมั่นใจ และ ฝึกจิตและจิตวิญญาณของคุณให้เข้มแข็ง นั่นคือ สิ่งที่คุณจะต้องเรียนรู้ และต่อยอดให้ชีวิตของคุณ เมื่อคุณเกิดมาในชีวิตหนึ่ง หมอภาปรารถนาที่จะให้คน หนึ่งล้านคนเปิดตาที่สาม ให้ได้ และคนอีกสิบล้านคน สัมผัสในเรื่องของการเปิดตาที่สาม แล้วคนสิบล้านคน เมื่อฝึกปฏิบัติ ก็จะสามารถที่จะเปิดตาที่สาม คนสิบคนหนึ่งล้านคน จิตสามารถที่จะสัมผัส ในเรื่องของ นิพพาน นี่คือการให้ประเทศไทย มีความ balance สมบูรณ์ ในเรื่องของ จิตและพัฒนาจิตของ ทุกๆคน การที่เราจะเข้าในสู่ยุคของ ประเทศศรีวิไลนั้น เราต้องดึง จิตวิญญาณอันแข็งแกร่งของคนที่ว่าใช่ ขึ้นมา เพราะฉะนั้น ลงมือทำอย่าเลงเลสงสัยณบัดนี้ค่ะ และพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ รักนะคะ บ๊ายบาย